เช้านี้ที่หมอชิด
ซึ่งพาดหัวแตกต่างจากหนังสือพิมพ์ฉบับอื่นนะครับโดยบอกว่ารวบได้แล้วสมบัติลายจุดล็อกตัวที่พานทองนะครับถ้าใครที่ติดตาม Facebook ของนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบก.ลายจุดนะครับแกนนอนกลุ่มวันอาทิตย์สีแดงนั้นก็อาจจะทราบได้ดีเลยนะครับเพราะว่าเมื่อเวลาประมาณสามทุ่มที่ผ่านมา
ค่ะ
เขามีการโพสต์ status นะสถานะล่าสุดนะครับว่าผมถูกจับแล้วนะฮะประมาณนี้นะครับก็มีคนเข้าไปถามไถ่เนี่ยตามที่เห็นเนี่ยนะครับก็มีคนเข้าไปถามไถ่นะครับว่าถึงความคืบหน้าที่เกิดขึ้นนะครับบางคนนะครับที่อาจจะเป็นคนที่ต่อต้านอยู่แล้วก็อาจจะไปเยาะเย้ยนะครับเย้ยหยันแต่ว่าบางคนที่เป็นแฟนคลับนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าสอบเอ่อสอบถามนะครับว่าทางบก.นั้นถูกจับอยู่ที่ไหนยังไงนะครับซึ่งทางตำรวจนั้นนะครับก็สามารถเข้าจับกุมได้ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่นั้นมีการสืบสวนแกะรอยจาก ไอ พี address นะครับโดยเมื่อเวลาสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมาครับพลตำรวจตรีพิสิทธิ์เปาอินนะครับผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอทร่วมกับทางกำลังทหารค่ายนวมินทร์ทหารเสือราชินีครับกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์นะครับเข้าจับกุมนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบก.ลายจุดแกนนำกลุ่มวันอาทิตย์สีแดงครับที่บ้านพักหลังหนึ่งในอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีภายหลังจากที่สำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับได้ตรวจสอบ ไอ พี address เครื่องคอมพิวเตอร์ที่นายสมบัติใช้จนนำไปสู่การจับกุมภายหลังถูกจับตัวนายสมบัติก็ถูกเจ้าหน้าที่ทหารควบคุมตัวไปที่ค่ายนวมินทร์กองพลทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์นะครับกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์เพื่อที่จะรอการฝากขังต่อศาลทหารต่อไปนะครับขณะที่ก่อนหน้านี้เมื่อเวลาประมาณสามทุ่มที่ผ่านมาครับ Facebook ของนายสมบัติได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่าผมโดนจับแล้วนะครับ ทางนี้หลังจากที่คสช.ได้เข้าควบคุมอำนาจการปกครองประเทศนายสมบัตินั้นได้เป็นแกนนำในการปลุกระดมมวลชนออกมาชุมนุมต่อต้านคสช.ผ่านการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook โดยมีการประกาศนัดจัดกิจกรรมต่อต้านในสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่ทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.นั้นมีคำสั่งให้เข้ารายงานตัวแต่ว่านายสมบัติไม่ได้เข้ารายงานตัวตามคำสั่งคสช.และก็ยังโพสต์ข้อความท้าทายเจ้าหน้าที่นะครับในทำนองว่าให้จับกุมให้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนักข่าวสัมภาษณ์ผมว่ามั่นใจแค่ไหนที่จะไม่โดนจับผมตอบกลับไปว่ามั่นใจมากเพราะอยู่ในที่ที่มีมาม่ากินหลายเดือนวันนี้นักข่าวไปถามตำรวจที่เป็นหัวหน้าชุดติดตามในคำถามเดียวกันตำรวจตอบว่ามั่นใจมากที่จะจับตัวผมได้ในเร็วๆนี้ขอถามว่าราคาต่อรองชั่วโมงนี้เป็นอย่างไรครับหรือว่าข้อความหน้า Facebook นะครับที่บอกว่า catch me if you can แต่ว่าสุดท้ายนั้นอย่างที่ทราบกันดีก็ถูกจับได้ในที่สุดนะครับ
เช้านี้ที่หมอชิด